ครับหลังจากประกอบ ปีก กับหางได้แล้ว เราก็มาทำตัวล็อกนะครับ เราก็จะใช้เชือกหูรองเท้า นะครับ มัดบ่วงอย่างนี้นะครับ กว้างประมาณ5 เซนติเมตร เราใช้2ฝั่งนะครับ ใช้ไฟลน เราได้ห่วงเชือกละ2อัน เราก็มาทำตะขอ ล้างยาง ขอล้างยางก็ ง่ายๆเลยครับ งอฝั่งนี้ทีนึง งอเป็นรูปตัว S นะครับ ตัด ทำ2ตัว ยิงกาวด้านล่างเสร็จนะครับ ข้างๆนี้ก็เอากาวตาช้างหยอดอีกทีนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของลำตัวนี่เราจะใช้ ร้อยอย่างนี้เลย ง่ายๆ เห็นไหม เสร็จแล้ว หายไปไหนแล้วลวด แป๊บเดียว โอเค เอายางวงรัดละกัน ให้มันแน่นๆ ไม่ให้มันหลุด โอเค เดี๋ยวลองมาประกอบดู นี่ก็ลูดมา ให้มันชิดอย่างนี้ ตรงนี้ก็ ล็อกดูนะครับโอเค เส้นหนึ่งก็ประมาณ2ทบถึง3ทบแล้วแต่นะครับ ใช้กี่เส้นก็ได้นะครับแต่ว่าต้องให้ ปีกกับลำตัวนี้ให้มันแน่นนะครับไม่ให้มัน เอียงซ้ายเอียงขวาได้ สังเกต ชายปีกหน้ากับปีกหลังนะครับ ให้มันได้ระดับผมก็มองไม่ค่อยเห็น โอเคจริงๆแล้วมันได้แล้วครับเนี่ย ก็ใส่ยางตรงเนี้ย ถ้ามันยังหลวมหลวมคลองแข็งอย่างนี้ก็เพิ่มยางมาไปอีกนะครับคือให้มันแน่น เวลาเราจับเหวี่ยงอ่ะมันก็จะ เหวี่ยงได้นะครับ โดยที่ปีกไม่เลื่อนแต่ถ้าปีกเนี้ยเลื่อนอ่ะเวลาการบินอ่ะอาจจะพลิกตัวได้นะครับ ต่อไปผมก็จะทำ ที่จับเหวี่ยง ที่จับเหวี่ยงตรงนี้ ผมก็จะวัดลงมาเซน1เซนติเมตร เจาะไปเลย ใช้ ตะเกียบ ตัดออกโอเค ฝนนิดนึงให้สวยงาม เสร็จแล้วก็ อัดปืนกาวเข้าไปเลยครับ นี่จะเหวี่ยง ง่ายๆ แต่ได้ผลนะครับ เสร็จแล้ว คนที่ถนัดขวาก็ เจาะฝั่งปีกด้านซ้าย นักเรียนที่ถนัดซ้ายก็ต้องเจาะฝั่งนู้นนะครับ นักเรียนถนัดซ้ายเจาะปีกด้านขวา โอเค เสร็จเรียบร้อย คลิปหน้าก็จะเป็นการประกอบชุดไฟนะครับ